พระองค์บอกว่าการรักษาสัจจะอย่างนี้มันไม่ใช่การรู้สัจจะนะ อย่างนี้กาปฏิกะมานพก็เลยได้ทูลถามถึงการรู้สัจจะ สัจจานุโพธะอนุโพธะก็คือการรู้การตรัสรู้ สัจจานุโพธะการรู้สัจจะนี่มันเป็นยังไง นะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกนะในที่นี้ก็บอกแก่พวกพราหมณ์ให้เหมาะกับพวกพราหมณ์นะพวกพราหมณ์มันจะต้องเปลี่ยนศรัทธาก่อนเปลี่ยนความเชื่อก่อนพวกเราไม่ต้องเปลี่ยนถ้ามันถูกแล้วก็ใช้เลย ส่วนถ้าไม่ถูกก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ทีนี้ธรรมเทศนานี้ตอบคำถามกับพราหมณ์ก็ต้องให้พราหมณ์เปลี่ยนความเห็นก่อนเอาคัมภีร์ของเขาทิ้งไปก่อนนะห้าอย่างนี้ ก็ ต้องระวังไว้อย่าไปตัดสินว่านี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่จริง ทีนี้วิธีการจะรู้สัจจะเนี่ยต้องอาศัยศรัทธาที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้นศรัทธาที่ถูกต้องทำยังไงพระพุทธเจ้าก็บอกแก่พวกพราหมณ์ พวกเราก็ใช้ได้ด้วยนั่นแหละแต่พวกเราก็ไม่ต้องยากขนาดนั้นเพราะว่าพวกเราก็เรียกว่านับถือทางพุทธศาสนาอยู่แล้วทางเขานี้แต่เดิมนักนับถือพรหมนับถืออะไรอยู่ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าวิธีการก็คือถ้ามีภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่ง เราก็ต้องเข้าไปตรวจสอบดูก่อน ว่าภิกษุในพุทธศาสนาเนี่ย ยังมีลักษณะของคนที่มี โลภะโทสะโมหะไหม อ่าอย่างนี้เราต้องศรัทธาคนที่ควรศรัทธาคนที่ควรศรัทธาก็คือคนไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะพวกเรานี่สบายอยู่แล้วศรัทธาพระรัตนตรัยใช่ไหมพวกเราง่ายนะพวกเราง่ายนะ <laughs> ขนาดง่ายยังยากขนาดนี้นะของเขาดิของเขาดิต้องต้องต้องทิ้งคัมภีร์ก่อนค่อยค่อยมาหาพระนะพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องเข้าไปสอบดูพระ นะว่าพระในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นไปตามอำนาจของโลภะโทสะโมหะไหม เพราะว่าถ้าเป็นไปตามอำนาจของโลภะโทสะโมหะเนี่ย กิเลสมันจะปั่นคนนั้นแล้วก็จะพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควรเวลาแนะนำอะไรก็แนะนำในสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อความทุกข์เป็นไปเพื่อการเวียนว่ายตายเกิดแนะนำให้ทำพิธีนั้นพิธีนี้ แนะนำให้นั่นนี่แนะนำก็ให้เราเวียนว่ายตายเกิดมันก็ทุกข์ตลอดแนะนำในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงเอาไปไม่ได้จริงเพราะสิ่งที่เอาไปได้จริงและเป็นของเราจริงๆมันมีอยู่สองอย่างนะใน ในสากลเนี่ยในธรรมะทั้งหลายเนี่ยก็คือผลกับนิพพานที่เอาไปได้อันอื่นมันเอาไปไม่ได้นะ เงินทองเอาไปได้ไหมเนี่ย ให้เราหาแทบตายเห็นไหมเนี่ยนะวิชาการในการหาเงินในพวกเราคล่องเหลือเกินนะ นะขอให้บอกใช่ไหมทำธุรกิจเนี่ย หาเงินหาความสุขหานั่นหานี่โอ้ยนะวุ่นวายจริงๆนะเนี่ยมันเอาไปไม่ได้นะสิ่งที่ติดตัวไปได้แน่นอนมีแต่ผลกับนิพพาน นะและเป็น ของสมบัติของเราจริงๆติดตัวเราไปตลอดนะถ้าได้ผลเช่นได้โสดาปัตติผลเนี่ยเราอยากชมเชยผลโสดาปัตติผลเมื่อไหร่เราก็เข้าผลสมาบัติเอาตายแล้วชาติหน้าก็เป็นโสดาบันเหมือนเดิมก็สบายเลยนะ ได้ สกทาคามิผล ก็ละกิเลสได้แล้วพวกกามราคะปฏิฆะหยาบๆก็ไม่มีเราก็อยู่สบายเป็นสมบัติประจำตัวเลยอยากชมเชยผลอยากเห็นนิพพานเมื่อไหร่เราก็เข้าผลสมาบัติสบายเลยเห็นไหม สบายตายแล้วเกิดชาติหน้าก็ยังได้ผลเหมือนเดิมไม่หายไปไหนไม่หลุดมือไปไหนเลยอย่างนี้ ของจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนคนที่ไม่รู้ถูก โลภะโทสะโมหะครอบงำเนี่ยเขาจะพูดไม่ตรงพอพูดไม่จริงก็แนะนำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะแนะนำในสิ่งที่เราก็มีราคะอยู่แล้วแนะนำให้เรามีราคะอย่างเงี้ยเราก็อยากได้อยู่แล้ว แล้วก็ไปแนะนำให้เราอยากได้เพิ่มเลยลองคิดดูนะ เราก็มีโทสะของเราดีๆอยู่แล้วดีไม่ดีไม่รู้มีเยอะนะเขาก็แนะนำเพิ่มโทสะหนักขึ้น <laughs> เราก็หลงเราอยู่แล้วนะ พวกที่เขาไม่รู้เขาก็แนะนำเราหลงหนักขึ้นอีกโอ้วุ่นวายนะเราก็ไม่ได้ประโยชน์ก็คือไม่ได้เป็นโสดาบันอยู่แล้วกิเลสก็เพียบนะ ให้เราปฏิบัติอะไรก็ กิเลสก็เพียบหนักกว่าเดิมลองคิดดูมันมันทำร้ายกันชัดๆนะว่าไปแล้วฉะนั้นผู้ที่ไม่ทำร้ายเรามีแต่พระพุทธธรรมพระสงฆ์เท่านั้นแหละมีแต่ผู้ที่ท่านหมดกิเลสท่านสอนเราเออเจริญมรรคนะทำโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเกิดขึ้นเราก็อยู่สบายแล้วสักกายทิฏฐิไม่เกิดแล้วนะ เป็นอนาคามีก็เคยโมโหก็ไม่โมโหแล้วเราสบายไหมแบบนี้ เราก็สบายนะอย่างนี้แต่เดิมเราเคยโมโหเป็นเขาก็สอนเราให้โมโหเป็นเหมือนเดิมอ่ะ ท่านว่ามันเป็นยังไงก็เหมือนไม่ได้สอนนะนะนะก็เหมือนพิธีที่เราทำมาเยอะแยะท่านก็โมโหเป็นตั้งนานแล้วไปทำพิธีมันหมดโมโหหรือเปล่าล่ะ มันโมโหตั้งแต่ทำพิธียังไงมันจะถูกกันแหละนะ ลองคิดดู แล้วมันจะหายโมโหยังไงไหวนะมันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะลองคิดดูนะมันวุ่นนะอย่างนี้ฉะนั้นก็อย่าไปทำอะไรมันนั้นมากเอาแค่พอได้ข้าวกินอะไรก็แค่นี้ก็บริหารตัวเองก็จะแย่แล้ว นะ พระพุทธเจ้าก็เลยสอนพราหมณ์บอกว่าไปดูพระในพระพุทธศาสนานะว่ามีโลภะโทสะโมหะไหม ถ้าไปสอบสอบดูก็จะรู้จักว่าโอ้ท่านผู้นี้ท่านไม่มีโลภะเลยเพราะว่ากายสมาจารวจีสมาจารเนี่ยของท่านนี่ไม่เหมือนคนมีโลภะท่านแสดงธรรมะอันลึกซึ้งเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากสงบประณีตคาดคะเนเอาไม่ได้เป็นธรรมละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิตไม่ใช่ธรรมของคนที่มีความโลภจะแสดงได้ง่ายนี่ ฉะนั้น พวกเรานี่ก็สบายเลยอันนี้แสดงแก่พราหมณ์ก็เลยต้องพูดอย่างนี้นะส่วนพวกเราก็รู้อยู่แล้วก็คือเข้ามาพระรัตนตรัยแล้วก็ฟังธรรมฟังอริยสัจเนี่ยมีแต่เรื่องพวกนี้ยากๆทั้งนั้นเลยนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับพระองค์ก็บอกวิธีที่จะรู้สัจจะแก่พราหมณ์ก็คือต้อง มีศรัทธาที่ถูกต้องก่อนนะศรัทธาที่ถูกต้องยก พระในพระพุทธศาสนาขึ้นมาเป็นตัวแทนว่าท่านไม่มีโลภะโทสะโมหะนั่นเองอย่างนี้นะพอไปสืบดูรู้จักว่าท่านไม่มีโลภะโทสะโมหะเรียบร้อยแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนี้แล้ว ก็จะได้สร้างศรัทธาขึ้นมาอย่างพวกเรานั่นแหละก็มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพราะเราทราบว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นผู้ไม่มีกิเลสไม่มี ราคะโทสะโมหะนะพระธรรมก็แสดงแต่มรรคผลนิพพานเห็นไหมก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่อันนี้แสดงโดยบุคคลใส่เข้ามาด้วยแสดงให้เหมาะกับพราหมณ์ว่าเนี่ยไปดูพระในศาสนานะ ลองเทียบกับพวกท่านดูนะพวกท่านมีอะไรทะเลาะกันอยู่เป็นวันๆส่วน พระในพุทธศาสนาที่เป็นพระอรหันต์ไม่มีโลภะโทสะโมหะเนี่ย ท่านไม่มีอย่างนั้นมีแต่แสดงสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ ความประพฤติทางกายทางวาจาก็เรียบร้อยแสดงธรรมก็ลึกซึ้งเป็นอริยสัจสี่เป็นปฏิจจสมุปบาทต่างๆนะแยก ชีวิตไม่มีตัวตนเป็นขันธ์ห้าอะไรพวกนี้มีแต่ของละเอียดอ่อนเห็นไหมเห็นชัดๆเลยอย่างนี้นะ พอพิจารณาดังนี้แล้วก็จะได้สร้างศรัทธาขึ้นมาให้ถูกต้องนะฉะนั้นการจะ รู้สัจจะได้ก็เริ่มต้นที่ศรัทธานะทุกท่านก็เลยต้องมีศรัทธาที่ถูกต้องในที่นี้ก็คือศรัทธาในภาวะที่ไม่มีกิเลสผู้ไม่มีกิเลสพวกเราก็เริ่มต้นจาก ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีกิเลสแสดงพระธรรม ที่บริสุทธิ์นะมรรคผลนิพพานพระอริยสงฆ์อันเดียวกันหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าพูดคนละแบบกันเฉยๆอันเดียวกันเลยนะครับ มีศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ พอมีศรัทธาแล้วนี่ขั้นที่หนึ่งคือมีศรัทธา ขั้นที่สองก็มีศรัทธาแล้วก็ต้องเข้าไปหาท่านเข้าไปอยู่ใกล้ชิดไป หาท่านอย่างที่ที่ท่านอยู่ ข้อที่สองข้อข้อที่สามก็เข้าไปหาแล้วก็เข้าไปนั่งใกล้ก็คือเข้าไปหาบ่อยๆเข้าไปครั้งเดียวก็คงจะไม่ได้เพราะท่านไม่คุ้นท่านไม่คุ้นท่านก็ ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่พระอรหันต์เนี่ยเวลาที่เราเข้าไปหาเนี่ยต้องเข้าไปบ่อยๆเข้าไปเสนอหน้าเข้าไปหลายๆครั้งนะอย่างนี้ก็จะเกิดความคุ้นเคยได้รู้จักวิถีชีวิตของท่านด้วยได้รู้จักว่าท่านอยู่ยังไงเราจะลอกเลียนแบบท่านมาบ้างอะไรก็ได้ตามสมควรไปแต่ว่าเราทำไม่ได้จริงหรอกแต่อย่างน้อยก็เออได้รู้วิถีชีวิตของท่านนะเข้าไปหา อันที่สอง อันที่สามก็เข้าไปนั่งใกล้ก็คือเข้าไปหาบ่อยๆนะเข้าไปทำความคุ้นเคยนะพอคุ้นเคยแล้ว ข้อที่สี่ก็เงี่ยโสตลงสดับว่าท่านจะพูดอะไรนะโดยเฉพาะเวลาที่ท่านแสดงธรรมถ้าเรามีศรัทธาในตัวท่านแล้วสมมุติเราเจออันนี้ถ้าสมมุติเราแบบแบบตามเรื่องจริงๆนะก็คล้ายๆก็ไปสืบดูว่าเออองค์ไหนเป็นอรหันต์ไม่เป็นอรหันต์นะสืบดูสืบดูแล้วเห็นอรหันต์จริงๆและแน่นอนก็น่าศรัทธาอยู่แล้วใช่ไหมครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ยผู้ที่ท่านไม่มีกิเลสเนี่ย เวลาท่านจะแสดงธรรมเนี่ยเรามีศรัทธาอย่างนี้เราจะเป็นยังไงครับ โอ้โหตั้งใจพร้อมจะฟังมากนะเรียกว่าเงี่ยโสตสดับนะนี่ข้อที่สี่นะ ต่อมาข้อที่ห้าก็ฟังธรรม นะเงี่ยโสตตั้งใจฟังอย่างเต็มที่นะ นะฉะนั้นการจะได้ผลมันก็ต้องเป็นสเต็ปเป็นลำดับลำดับนะ ฉะนั้นลำดับของเหตุเงื่อนไขที่จะทำให้ได้รู้สัจจะตามสูตรนี้ตามจังกีสูตรนี้ก็จะมีสิบสองขั้นตอนด้วยกัน อันที่หนึ่งเลยก็คือศรัทธา สองเข้าไปหา สามเข้าไปนั่งใกล้นั่งใกล้ก็คือเข้าไปบ่อยๆเข้าไปหลายๆครั้งให้เกิดความคุ้นเคยกับท่าน นะ ถ้าเราไม่คุ้นเคยไม่เข้าใจแบบแผนนะบางท่านก็เข้าไปวัดแต่เข้าไปเที่ยวไปเช็คอินเฉยๆนะไปถ่ายรูปแชะแล้วก็ลง เฟซบุ๊ก ได้บุญเยอะอย่างเงี้ย โอ้ยไร้สาระไปวันๆนะ ดีกว่าไม่ไปอ่ะพูดแล้วนะ มันก็ไม่ไม่เข้าหลักสักที ต้องให้มันเข้าหลักเข้าเกณฑ์นะ ต้องเข้าไปแบบนั่งใกล้ก็คือเข้าไปแบบแม่ ต้องอยู่แบบแบบท่านนะไม่ใช่โอ้ยเข้าไปก็เอาแบบบ้านเมืองเข้าไปพระอรหันต์เซ็ง นะหนีจากถ้ำนี้ไปถ้ำนั้นยังไม่รอดอีกจึงไปเปิดไลน์ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งให้ท่านฟังอยู่เลย พระอรหันต์ก็ไม่รู้จะหลบไปไหนนะฉะนั้นเวลาเข้าไปเราก็ต้องเอาแบบแผนของท่านเช่นท่านไม่เงียบเสียงเราก็เข้าไปแบบเงียบๆนะท่านแบบเรียบร้อยเราก็เข้าไปแบบนุ่งห่มเรียบร้อยใช่ไหม นะอย่างนี้ท่านอยู่แบบพระ เราก็เข้าไปก็เออให้ จิตใจมีความสงบถึงแม้เราจะมีกิเลสแต่ว่าก็ต้อง เรียกว่าเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนคนคุ้นเคยกับทางท่านให้เกียรติอย่างเงี้ยให้เกียรติสถานที่นะปิดโทรศัพท์บ้างไม่พูด โปกฮาโน่นนี่นั่นนิสัยโลกโลกแล้วก็วางไว้แล้วก็เข้าไปหาบ่อยๆนะ ถึงคิวฟังธรรมก็ เงี่ยโสตลง นะถึงเวลาเป่าประกาศฟังธรรมนี่ส่วนใหญ่บางทีบางท่านนี่ไปวัดเนี่ยโอ้ยเวลาฟังธรรมนี่ก็ยังโอ้ยนะ หาแต่เรื่องเสิร์ฟน้ำหาพูดแต่เรื่องกินนะไปวัดเนี่ย เรื่องใหญ่เขาคือเรื่องกินเปิดโรงทานพระท่านจะเทศแล้วหลวงพ่อจะเทศพระอรหันต์จะเทศแล้ว โรงทานสมงโฉงเฉงอยู่นะเทศเป็นชั่วโมงได้ยินอยู่ สองสาม นาทีเองมั้งนอกนั้นได้ยินเสียงเสียงแก้วทะเลาะกันต้องกิ้งกิ้งกิ้งชงแต่กาแฟกินอยู่นั่นแหละ พอกินกาแฟเสร็จเทศจบพอดี เอารับพรกลับบ้าน มันก็เกินไปนะแบบนั้นนะเท่าที่สังเกตดูหลายวัดก็เป็นอย่างนั้นนะอันนี้ก็พิธีเยอะเกิน นะเอาให้มันดีๆถ้าตามนี้ก็จะได้ผลดีก็คือ อ่าเข้าไปนั่งใกล้นะเอาแบบท่านเลย ว่าท่านเงียบสงบเราก็เข้าไปแบบสงบสงบเสงี่ยม เรียบร้อยเงียบสดลงตั้งใจฟัง แล้วก็ข้อที่ห้าคือฟังธรรม ฟังธรรมะ เอาทิฏฐิทฤษฎีหรือว่าความหัวแข็งหัวดื้อของเราวางไว้ก่อนเพราะเรามันประเภทดื้ออยู่แล้วไม่ยอมเชื่อใครแต่วางไว้ก่อนวางไว้ที่บ้านเลยก็ได้ ตอนนี้เราไปวัดแล้วไปเรารู้นิสัยหรือสืบท่านแล้วเนี่ยเราศรัทธาแล้วใช่ไหมล่ะ เรามีกิเลสท่านไม่มีเนี่ยนะ เราไม่รู้ท่านรู้เราก็ฟังฟังธรรม นี่ข้อที่ห้าพอฟังแล้วต้องทรงจำไว้ได้ด้วยต้องจำไว้ข้อที่หกคือทรงจำธรรมะไว้นะอย่างนี้ทรงจำธรรมะ ข้อที่เจ็ดก็ต้องทรงจำได้เรียบร้อยทำให้คล่องปากขึ้นใจบ่อยๆนึกบ่อยๆแล้วก็พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำเอาไว้แล้วต้องเอามาพิจารณาเนื้อความ พิจารณา ความเป็นจริงในบทธรรมนั้นๆเพราะว่า พระอรหันต์ทั้งหลายเริ่มต้นจากพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยแสดงธรรมคือแสดงความจริง แสดงความจริงก็คำเหล่านั้นก็เป็นคำบอกความจริงความจริงก็คือของที่มันมีอยู่ ในเมื่อมันมีอยู่เราก็ต้องหาเจอจนได้เราก็ท่องจำไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาหาดูว่าเอ๊ะมันยังไง ท่านบอกว่าชีวิตเป็นทุกข์มันทุกข์ยังไงทุกข์ตรงไหนบ้างเราหาไปหามาก็มาเจอตอนแปรงฟันทุกเช้าอย่างเงี้ย ต้องเอ้าเจอตอนเอ้าตื่นเช้ามานั่งอุจจาระทุกเช้าทุกเช้าเลยนี่เอ้าเอ้ยนะยังดีที่อุจจาระได้ทุกเช้าทุกเช้านะบางทีขี้ไม่ออกสามวันนี่ทุกข์กว่าเดิมอีกนะ เออชีวิตเป็นทุกข์ท่านว่ามันอย่างนี้เองนะนี่นะเพิ่งหาเจอนะบางคนนี่ หาไม่เจอนะ ฟังไว้เหมือนกันว่าชีวิตเป็นทุกข์อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์แต่มันอยู่ตรงไหนมันหาไม่เจอมันก็ต้องมา พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำเอาไว้ฉะนั้นการทรงจำในใจเรานี้จึงสำคัญมากห้ามลืม นะส่วนใหญ่พวกเราจะลืมก็คือ ไปฟังก็จำได้ตอนที่อยู่ในในวัดนะพอออกมาลืมหมดเลยเหลือมาคุยกันในรถอะไรต่างๆไม่เห็นคุยธรรมะเมื่อกี้เลยนะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ไปกินอะไรต่อ เค เอฟ ซี ไหมกาแฟร้านโน้น มีแต่กินแต่นอนอะไรก็ไม่รู้นะผมสังเกตดู นะ เออนะสมควรอยู่นานแล้วแหละแบบนี้นะ มันก็ไม่รู้จะว่ายังไง คือ มันวนเวียนเกินไปนะมันไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่พูดภาษาเราเนาะ นะ อันนี้ก็เรียงตามลำดับตอนนี้มาถึงลำดับที่เจ็ดนะก็พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมฉะนั้นจะพิจารณาได้จะต้องจำ ให้แม่น จำอยู่ในใจเรานึกได้บ่อยๆจำได้นึกได้คิดได้นะคล่องแคล่วคล่องปากตื่นนอนมาก็นึกถึงธรรมะได้ นะเดินไปไหนมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก็นึกถึงข้อธรรมะได้ไม่ใช่ อะไรก็นึกไม่ออกเลยอันนี้ก็คือมันไม่จำพอไม่จำไม่อยู่ในใจมันก็นึกไม่ออกนะอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นทุกท่านเวลาฟังธรรมจะต้องเงี่ยโสตลง ฟังธรรมให้ดีแล้วก็ทรงจำไว้ให้แม่นๆนอกจากทรงจำได้แม่นแล้วต้อง พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมนี้ลำดับที่เจ็ดนะครับพอพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมเนี่ยท่านก็บอกข้อที่แปดต่อมาธรรมทั้งหลายก็ย่อมควรแก่การเพ่งพินิจเพราะธรรมะนั้นเป็นเรื่องจริง ไม่กลัวการ พิสูจน์เพราะยิ่งพิสูจน์ก็ยิ่งตรงนะยิ่งพิสูจน์ก็ยิ่งโอ้โหชัดนี่ตรงนี่ถูกต้องนะอย่างนี้เราไม่ต้องไปพิสูจน์เทวดาก็ได้เทวดามีจริงแต่เราไม่ต้องพิสูจน์เราพิสูจน์อันที่เรื่องง่ายๆก่อนนะ เรื่องฌานเรื่องอภิญญามีจริงแต่ว่าเราไม่ได้ก็ไม่ต้องพิสูจน์ เราพิสูจน์เรื่องที่เรา รับรู้สัมผัสได้นี่ก็เรียกว่าเออชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วอย่างนี้เรียกว่าธรรมะทั้งหลายย่อมควรแก่การเพ่งพินิจถ้าใครต้องการจะพิสูจน์เรื่องสมาธิอ่ะก็ไปทำเพิ่มก็ได้นะใครต้องการพิสูจน์เรื่องอื่นๆนะ พุทธศาสนานี่เรียกว่าโอ้โหแบบให้พิสูจน์ได้เต็มที่เลย ให้คนที่จริงใจต่อการฝึกการปฏิบัติการขัดเกลาตัวเองนี่ลองดูอดทนนี่มันดีนะ เราก็อดทนดูอดทนทุกเรื่องแหละแดดร้อนคำด่าของคนอดไปเลยนะเขาด่าว่ายังไงหุบปากอย่างเดียวอดไว้เราลองดูสักสองเดือนนี่คงจะได้ดีนะ อ่าอย่างนี้แต่พวกเรามันไม่ค่อยหุบนะขนาดเมื่อกี้ยกตัวอย่าง ไปจะฟังท่านยังให้ยังท่านต้องหุบแทนนะท่านท่านต้องไม่เทศอ่ะเพราะพวกเราเต้นเทศกันเองซะแล้ว อย่างเงี้ยนะ อันนี้ นะครับธรรมทั้งหลายย่อมควรแก่การเพ่งพินิจนี้ข้อที่แปดนะ ถ้าธรรมทั้งหลายควรต่อการเพ่งพินิจแล้วเราพิสูจน์ เห็นธรรมะจริงระดับใดระดับหนึ่งตามสมควรแล้วโดยเฉพาะได้ผ่านการปฏิบัติเช่นเอาเรื่องง่ายๆก่อนเช่นเรื่องอดทนอย่างนี้นะเราก็เอาไปฝึกซะ มีสติในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยนะเราก็คงจะได้เห็นผลเป็นคนมีศีลที่ดี วันอุโบสถก็รักษาศีลแปด ซะบ้างเงี้ยนะก็คงจะเห็นอานิสงส์เยอะทีเดียวนะไม่ดูหนังละครมันเป็นยังไง เรื่องวุ่นวายมันก็ไม่มีพอเราไม่กินข้าวเย็นคนมาโทรชวนไปอ้าวไม่กินข้าวเย็นเราก็ไม่ไปเราก็สบายดีนะเพราะไปก็ไม่เห็นมีอะไรพูดแต่เรื่องชาวบ้านนะมันก็ ลำบากใช่ไหม อย่างนี้ อย่างนี้ทำนองนี้เพราะปกติเราก็เรื่องชาวบ้านเยอะอยู่แล้วไงอาศัยธรรมะมาช่วยตัดตัดออกไปมันก็ได้เยอะเห็นไหมแค่ได้ศีลได้อดทนได้นั่นได้นี่ไม่กี่เรื่องเองนะ เราก็ได้ความเข้าใจพอสมควรแล้วพอมีความเข้าใจพอสมควรทำมันพิสูจน์ความจริงออกมามันได้ผลจริงๆปฏิบัติแล้วได้ผลจริงเห็นจริงอย่างนั้นนะ โดยเฉพาะอริยสัจสี่นี่นะ ก็เป็นความจริงที่มีอยู่เห็นอยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ทุกข์ก็ปรากฏชัดอยู่เห็นเห็นอยู่นะ เมื่อเห็นจริงตามนั้นฉันทะก็ย่อมเกิดแล้วทีนี้กัตตุกัมยตาฉันทะก็ย่อมเกิดขึ้น นะ เราก็อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จอยากจะทำให้มรรคมันเกิดขึ้นแล้วอยากจะทำให้เกิดขึ้นเพราะว่ามีแต่มรรคเท่านั้นมันฆ่ากิเลสได้เราก็รู้อยู่ว่าเออธรรมะมันดีพอมีความอดทนกิเลสมันก็ลดลงมันก็มีความสบายขึ้นนะ ทีนี้เราลองนึกดูถ้ากิเลสมันไม่เกิดเลยนี่โอ้โหมันจะสบายขนาดไหนเนาะแค่เรามีสมาธินิดหน่อยนี่มันก็สบายขึ้นเยอะนะมันไม่ค่อยฟุ้งซ่าน คนนั้นมากวนคนนี้มากวนมันมันไม่ตามเข้าไปมันก็สบายแล้วเราลองคิดดูถ้าเรามีมรรคเนี่ยแล้วตัดกิเลสตัวกวนออกไปได้เลยนี่โอ้โหมันจะสบายขนาดไหนอย่างนี้ทำนองนี้ เราก็เริ่มมีฉันทะที่จะทำกัตตุกัมยตาฉันทะนี่ลำดับที่เก้าฉันทะก็ย่อมเกิดนะ พอมีฉันทะก็ย่อมเกิดอุตสาหะไม่ท้อไม่ถอยแล้วเพราะว่าเราเห็นผลจากการปฏิบัติตั้งแต่ต้นแล้วนะได้เข้าใจธรรมะ ทรงจำธรรมะการปฏิบัติมันก็ชัดเจนตรงไปตรงมาเพราะเราพยายามปฏิบัติก็ปฏิบัติตามคำสอนอยู่แล้วแล้วก็ได้รับผลมาส่วนหนึ่งแล้วด้วยก็ไม่ผิดไม่พลาดอะไรตรงไหนนะก็อย่างนี้ก็มีความอุตสาหะ นะ พอมีอุตสาหะ ลำดับที่สิบนะอุตสาหะลำดับที่สิบเอ็ดก็พิจารณา สภาวะทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในกายในใจในโลกทั้งหมดให้ลงไปในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เป็นตัวไม่เป็นตน ในทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจพิจารณา ลงไปในนี้ย่อมพิจารณา นะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับนะ ฉะนั้นตัวนำหน้าที่จะนำเข้าสู่การ ปฏิบัติจนสมบูรณ์นะก็คือตัวปัญญาพิจารณาทีนี้จะมีปัญญาพิจารณาได้ต่อเนื่องปฏิบัติได้ดีก็ต้องมีความอุตสาหะพยายามมีความเพียรจะมีความพยายามเนี่ย ก็คือต้องมีฉันทะอยากจะทำรักที่จะทำจะอยากทำนี่เราต้องเห็นผลก่อนถ้าเราไม่เห็นผลนี่ มันก็ไม่อยากทำนะจะต้อง เห็นผล มีกัตตุกัมยตาฉันทะอยากจะทำเราต้องไปพิสูจน์ตามสมควรไปนะครับพอมีปัญญาพิจารณาลำดับที่สิบเอ็ดแล้วต่อมาก็ย่อมตั้งจิตไปอีกทางหนึ่งแล้วย่อมตั้งความเพียรที่จะไปทางนิพพานแล้วไม่เอาทางโลกนี้อีกต่อไปแล้วไม่ห่วงใยกังวลแล้วเป็นการตั้งหน้าไปทางนู้นแล้ว พวกเราก็เวลาฟังดูเราก็ตั้งหน้าจะไปทางนู้นหลายรอบแล้วแต่ว่า มันมันไม่ไปจริงทันทีนะ มันมันมันไปอีกทางหนึ่งด้วยนะมันไม่ มันไม่ไปทางนิพพานทันที ลำดับที่สิบสองก็ตั้งหน้าไปทางนิพพาน นี่ก็ย่อมประสบความสำเร็จอย่างนี้แหละเธอตั้งความเพียรแล้วย่อมทำปรมัตถสัจจะให้แจ้งด้วยกายและเห็นปรมัตถสัจจะนั้นด้วยปัญญาอันนี้คือบรรลุธรรมนะได้เห็นสัจจะทั้งสี่มีนิพพานเป็นอารมณ์แล้ว โสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นอย่างนี้นะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส หมดไปแล้วอย่างนี้เราก็จะได้รับผลคือโสดาปัตติผลได้เสวยผลจริงๆจังๆสักทีหนึ่งก็คือกิเลสที่เคยเกิดมันไม่เกิดนี่โอ้มันสบายเหลือเกินนะอย่างนี้ความสงสัยที่เคยมีมันไม่มี ศีลปรตปรามาสที่โอ้แต่เดิมนี่พิธีรีตองเยอะเหลือเกินมันไม่มีมากวนใจเราอีก ไม่ทำพิธีนั้นก็ไม่ตะขิดตะขวงใจแล้วสบายแล้วโอ้สบาย ทุกวันนี้ไม่ทำตามเขาก็เอ๊ะมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเนาะ <laughs> ทำไปทำมาก็หลงเหมือนเดิมนะวุ่นวายนะ จริงๆมันไม่ขาดอะไรสักอย่างมันเกินเยอะเกินไป มันเกินมากเหลือเกินเนี่ยมันก็เลยทุกข์เยอะนะครับ นี้ก็ สิบสองประการเนี่ยถ้าทำตามนี้ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้การรู้สัจจะจึงมีได้ด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้แลบุคคลย่อมรู้สัจจะได้และเราย่อมบัญญัติการรู้สัจจะด้วยข้อปฏิบัติเพียงเท่านี้แต่ยังไม่ชื่อว่าเป็นการบรรลุสัจจะทีเดียว อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองก็คือการรู้สัจจะนะเป็นรู้ครั้งแรกเป็น โสดาปัตติมรรคเป็นพระโสดาบันและตอนนี้นะรู้สัจจะฉะนั้นพวกเราจะต้องเอาขั้นแรกก่อนให้รู้จักสัจจะก่อนรู้จักความจริงก่อนนะ ในพระสูตรนี้ท่านแสดงสิบสองขั้นตอนด้วยกันนะเราต้องเอาสิบสองขั้นตอนนั้นมาทำ และไปตามสเต็ปนะจริงๆก็คือการเจริญมรรคนั่นแหละเราพูดอันเดียวเลยก็ได้แต่ว่าในที่นี้ให้เหมาะกับเรื่องเหมาะกับผู้ฟังตามสมควร ก็เริ่มต้นจากศรัทธาทีนี้ศรัทธาก็ต้องศรัทธาให้ถูก ต้องไปสืบพระก่อน ต้องศรัทธาผู้ไม่มีกิเลส เท่านั้นนะพวกเราก็เหมือนกันนี่แหละต้องศรัทธาคนที่ควรศรัทธาต้องวางใจคนที่ไม่มีกิเลสนะต้องฟังธรรมะที่ลึกซึ้งจากท่านนะอย่างนี้อย่างพวกเราศรัทธาเชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นับถือถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะอันนี้ก็เข้าหลักหมดเลยเนี่ยพวกเราเนี่ยชาวพุทธนี่สบาย นะไม่ต้องไป ไปเริ่มใหม่ตามเขาตามสูตรนี้เขาต้องเริ่มใหม่นะต้องต้องทิ้งคัมภีร์พราหมณ์เนี่ยทิ้งยากอีกต้องไปสืบพระอีกว่า เนี่ยเห็นจริงตามนี้ไหมเนี่ยพระในพุทธศาสนาหรือดูพระพุทธเจ้า องค์ท่านเป็นตัวอย่างเนี่ยนะท่านไม่ โลภไม่โกรธไม่หลง นะไม่พูดโกหกใครพูดแต่ความจริงให้ฟังพูดแต่อันที่มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ของท่านด้วยนะเป็นประโยชน์ของผู้ฟังเลยอันไหนเป็นประโยชน์จริงท่านก็บอกให้อันไหนไม่เป็นประโยชน์ท่านก็บอกตรงๆว่าอันนี้ไม่เป็นประโยชน์ไม่พ้นทุกข์ดอกอย่างเงี้ยกิเลสไม่หมดหรอกนะอันกิเลสจะหมดคือแบบนี้แบบนี้ชีวิตเป็นทุกข์ นะท่านก็บอกโดยตรงๆเลยอย่างนี้นะครับ